นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ใส่ใบยี่หร่าของเราลงไปค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะสูตรนี้ เหมือนผัดขี้เมาเลยค่ะ ผัด ใบยี่หร่าสวยๆนะคะ ทุกคน อันนี้ปลูกไว้เองเลยนะ จ้ะ เดี๋ยวยกจะเอาไปเฮ็ดผัดเผ็ดหมูใบยี่หร่านะคะพี่น้องค่ะไป จิบไปค่ะ แห้งเด็ดแห้งโป่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยกเด็ดให้มันโป่งก่อนจ้ะ ต้นเพิ่นกับว่าใหญ่ปานใดละค่ะกำลังเป็นพุ่มขึ้น พยายามเด็ดให้มันแตก นี่ค่ะ หอมค่ะ หอม มักกิน ถ้าให้เปรียบเทียบกับใบกะเพรากับใบยี่หร่ายกกินใบยี่หร่าดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ยี่หร่ารสร้อนแรงนี่ค่ะ ปล่อยให้มันแตกค่ะ มันแตกยอดแตกใบขึ้นจะได้ใหญ่ๆ ค่ะ อันนี้ก็คือหยกเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะผัดเผ็ดหมูใบยี่หร่านะคะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวรอชมค่ะว่าจะมีเมนูที่สองนั่นคืออะไร หยกเตรียมไว้แล้วนะคะ คือสามารถ เอามามิกรวมกันได้ค่ะ แต่ว่าอย่ากินแยกนะคะทุกคน อันนี้ก็ ตำพริกกระเทียมทั่วไปค่ะ ง่ายๆค่ะ ปะค่ะ ไปผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่พริกกระเทียมเราลงไปค่ะ ให้หอมเลยค่ะ สูตรง่ายๆค่ะทุกคน อันนี้หยกก็ใช้ไฟถ่านนะคะ หยกชอบใช้เตาถ่านค่ะ เวลาทำกับข้าวแล้วมัน กลิ่นรสชาติมันหอมนะคะ หอมพริกกระเทียมได้ที่แล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูของเราลงไปค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เริ่มใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ สักหน่อยค่ะ ผงปรุงรสสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีอะไรมาก เพิ่มสีสันให้เขาหน่อยนะคะ ด้วยซีอิ๊วดำค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครอยากได้น้ำขลุกขลิกก็สามารถเติมน้ำได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบแบบ มีกลิ่นน้ำปลาสักหน่อยก็ใส่น้ำปลาได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ ปรุงเสร็จหมูก็สุกพอดีนะคะ หมูสุกแล้วได้รสชาติตามชอบแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าของเราลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมๆเลยค่ะทุกคน ใส่ใบยี่หร่าลงไปค่ะ แล้วก็ผัดพอสุกนะคะ ใบยี่หร่าออกกลิ่นนะคะ นี่ค่ะ ใบยี่หร่าหรืออีกเรียกภาษาหนึ่งชื่อหนึ่งก็คือกระเพราควายนะคะ เป็นผักที่มีรสร้อนกลิ่นแรงกลิ่นฉุนนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ ก็อร่อย นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ เนี่ย เป็นยาเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ใบยี่หร่า ออกรสร้อนนะคะ ส่วนข้อมูลก็ได้ดูใน Google ได้เลยค่ะ ส่วนข้อมูลนะ ข้อมูลของสรรพคุณของเขานะคะ สรรพคุณของใบยี่หร่า เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ หอมมากเลยค่ะ อ่า ตักข้าวสวยมาจ้า เรียบร้อยค่ะ ผัด หมูใบยี่หร่านะคะ ผัดเผ็ดหมูใบยี่หร่าค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ตักข้าวสวยมาค่ะ อร่อยๆนะคะ ทำง่ายๆค่ะ สูตรนี้ลองมาทำดูนะคะ อีกเมนูที่สามารถทำร่วมกันได้นะคะ ก็คือ หยก พอดีหยกมีเส้นสปาเกตตี้นะคะ มีเส้นสปาเกตตี้ค่ะทุกคน ก็เลยผัดต่อเลยนะคะ เป็นทำเป็นผัดเผ็ดผัดขี้เมาค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ปรุงเหมือนกันเลยนะคะ ปรุงแบบเมื่อกี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ที่หยกต้มไว้เมื่อคืนนะคะ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เอามาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้นะคะ ทุกคนไม่มีอะไรยากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้แล้วค่ะ ทุกคนคะ อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ อ่า ใครชอบกินของใบโหระพาก็ใส่โหระพาได้นะคะ ชอบใบกระเพราก็ใส่ค่ะ แต่วันนี้หยก มีใบอ่ายี่หร่าหรือใบกะเพราควายนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ผัดใส่ใบกะเพราควายค่ะ หรือใบยี่หร่าค่ะ หอมๆค่ะ เป็นผัดขี้เมานะคะ เติมซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันอีกนิดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ใบยี่หร่าของเราลงไปค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะสูตรนี้ เหมือนผัดขี้เมาเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดขี้เมา สปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะ หอมมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน เครื่องปรุงอะไรที่ว่าอร่อยก็ใส่ได้เลยนะคะ สูตรนี้อยู่ก็เน้นแค่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ กับน้ำตาลนะคะ เพราะว่าในเส้นมันก็มีความเค็มของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มมากค่ะ อืม ร้อนๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาใบยี่หร่าค่ะ ทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ พอดีมีหน่อไม้ฝรั่งที่สวนนะคะ ที่หยกปลูกไว้ทานเป็นเครื่องเคียงพอดีค่ะ ทุกคน เอามาย่างนะคะ มาย่างในกระทะค่ะ ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งสดๆปลูกเองนะคะ ค่ะ คู่กันเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ